แต่มื้อวานนี่เฮาได้กล้า เฮายังดำได้ฮอด 7-8 ไฮ่ มื้อนี้ 7-8 ไฮ่นี่ก็ โอ้ หลายแล้ว มื้อนี้ก็ยังบ่ได้หลายปานใด ยัง 10 กว่าไฮ่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ยัง 11 ไฮ่พี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาอีก บัดนี้มาฮอดบ่อนดำไฮ่ดำนามื้อวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากพาอ้ายต้าอ้ายเตอร์เพิ่นมาแว่ดินนำน้อง ก็เลยมาต่อคลิปจากคลิปก่อนนั่น อยู่ทางพี้มื้อนี้เนาะ มื้อวานนี่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไฮ่พี่น้องเอ้ย โอ้ ได้หลายอีหลีเนาะ ทางป้าลุงเพิ่นขึ้นกินข้าวแล้ว เฮาลงมาก่อนบัดนี้ นี่กะมาหลกกล้าถ่าเพิ่น มื้อนี้ลุงจ่อยมานำพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ลาวไถนาถ่าอยู่เนาะ แมงเตอร์มา 3 มื้อ มื้อที่ 4 แล้ว มื้อนี้ก็มาซอยลาวอีกมื้อนี้ก่อนเนาะ ว่ามื้ออื่นก็บ่ได้มาแล้ว เพิ่นส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็หาหลกหญ้าหลกยุอยู่ทางไฮ่ทางนาเจ้าของพุ้นแหละเนาะ มื้อนี้ก็ไคแน่ดอก ยังบ่หลายปานใด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 มื้อนี้ก็คือสิได้หลายไฮ่เติบอยู่เนาะ มาอีก ดำอีกประมาณ 2-3 มื้อเดี๋ยวเรากันเนาะ เพราะว่าเฮา เพิ่นได้ 2 ไฮ่แล้วพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่ดำฮอดพี้ มื้อวานนี่ได้หลาย เพราะว่าเฮาได้กล้า ก็เลยได้อยู่ 8 ไฮ่ มื้อนี้เราหากะดำได้ 2 ไฮ่ ไฮ่น้อยยาวนี่เนาะ 3 ไฮ่ทางพ่อเตอร์ไถฮะ เอา ก่อนอื่นแมงเตอร์ก็ขอกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดี FC กันเบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องค๊อปเตอร์คือเก่า มาซอยป้าเพิ่นดำนาคือเก่ามื้อนี้กันเนาะ วานนี่ฝนตก ยังก็บ่หลายพี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะ โอ้ ทางพ่อเตอร์มาก็ลาวก็มาไถถ่า ทางป้าทางลุงเพิ่นก็ขึ้นไปกินข้าวเช้า ตอนนี้ก็จักโมง 9 โมงยังพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็กินมาแล้ว กินกับหนังเค็มหั่นแหละ มาหลกกล้าถ่าลาวบัดนี้ ถ่าทางพ่อเตอร์เพิ่นคาดไถก่อนเนาะ กล้าแล้วกล้าข้าวเจ้าบัดนี้ มาหลกตานี่ เป็นที่ได้ช่องสิโปดแท้ อันนี้ฮากยาวซ้ำเนาะ โอ้โห งามอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ช่องสิโปดแท้เบิ่งทรงนี่ มาตั้งกล้องไว้ก่อน มาพาพี่พาน้องมาดำไฮ่ดำนาคือเก่า หลกกล้ามื้อนี้เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวหน่ายเด้อ โอ้ย เจ็บแอวเด้เนาะ เฮ็ดเวียกหลายมื้อก็ยังเจ็บแอวอยู่ เอ้า มาพี่น้อง ก็สิโล่มแท้นี่เนาะ กะเราทำงาน เอาสบายดีพี่น้องเอ้ย ข้าข้าวเจ้านะ ข้าข้าวเจ้าเขาโดดว่านเราไม่ได้ดำ อยากเน็ตเนาะ โหดนะ ถ้ามีก้ากับสีดำได้ไว้อยู่หรอก แต่เมื่อวานนี่ เขาได้ก้าเขายังดำได้ฮอด7-8ให้ เมื่อ7-8ให้นี่ก็โอ้ หลายได้มันนี่ก็ยังไม่ได้หลายแต่ยัง10กว่าให้เนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ยัง11ให้พี่น้องเอ้ย 11ให้ทั้งตะกร้าละ มื้อนี้ก็เพื่อค่ำก็สิได้ หลายให้อยู่ดอก ลูกกาใส่แล้วมื้อนี้ โอ้น้ำลายแท้เจ็บน้อง ลูกกาเจ็บปวดเบิดแขน ห่างยาว ยกขึ้นไปเทิงพุ่นแต่ว่ามันบ่โผดไปจ้ะเพราะว่ามันอยากโผดอยู่หม่องเข้มมัน โอ้ ขาดน้ำ เอาได้ข้าวเจ้ามันเท่านี่แหละสิพอได้แนวมัน เฮาบ่มีข้าวเจ้า แม่น้องอินเตอร์เพิ่นก็อยากมานำอยู่ แต่ว่าบ่ให้เพิ่นมามันทางกับเปื้อนเนาะเพื่อมาฮอดแล้วก็ กับอัน ฝนตกแน่มื้อเช้านี่ นี่มันหยุดแล้ว มากะยาว่าไปช่วยแล้วก็ไปได้ค่อยช่วยแล้ว เป็นกีบงามอยู่เลยพี่น้องเอ้ย แต่ไฮ่ที่แม่น้องเตอร์หว่านไอ้ที่ หว่านหลายสอบหนึ่ง ห่างพอดี ที่ห่างพอดีลก เป็นกล้าข้าวพันธุ์สูงเขาเจ้า แนวมันสูง แม่นข้าวพันธุ์เตี้ย ผักแว่น โตกับผักแว่นมันกินแกงใหม่วาน วานนี่ฝนตก เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกริน โอ้ น้ำไหลแล้ว เนี่ย อยากโขดนะ ต้องลกขึ้นไปทางเทิงพุ้นแหละ ไปจ้ะพี่น้องเอ้ย จบคลิปไปก่อนเนาะ เดี๋ยวถ่าตอนดำพุ้น เดี๋ยวแม่เตอร์ต่อคลิปอีกเทื่อนึง ถ่าทางป้าทางลุงเพิ่นลงมาก่อน เฮาก็ลกกล้าถ่าเพิ่น กล้าก็งามงามพุ้น เขียวซ้ำ ดำอีกมื้อนี้จักเชื่อจักไฮ่แล้ว หาก็ได้สองไฮ่ วานนี้ได้แปดไฮ่ เก่งอีหลี ทางพ่อเตอร์ไถอยู่ <laughs> มาก็จับรถไถไถด้วยเราก็ได้ ไป เดี๋ยวรอถ่าเราขาดจักหน่อยไปดำ เตอร์ลกกล้าถ่าก่อน ว่าได้จักมัดตื่มกันเนาะ บรรยากาศก็ดีท่อบด ช่วงนี้ดำไฮ่ดำนาก็บ่ค่อยเมื่อยปานใดดอกพี่น้องเอ้ย เฮาเฮ็ดเวียกก็สิสู้สิทนแน่ เพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝน มันบ่ได้แดดเนาะ ถ้ามันแดดเนี่ย โอ้ย เฮ็ดเวียกบ่ทนไผก็ได้ อันนี้ไคแน่ช่วง 2 อาทิตย์ หรือว่าอาทิตย์กว่าๆ นี่ก็เฮ็ดเวียกก็มันบดอยู่เนาะ สิประมาณนี้แหละ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดี๋ยวไปตามท้องทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็เขียวไปเต็มด้วยข้าวน้ำซ้ำปลาพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้มาเป็นข้าวเป็นน้ำอยู่ในติ๊บ แต่ละเม็ดมันก็ทุกข์ยากลำบากแน่เนาะ การเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเฮา แนวใดก็ เบิ่งเป็นกำลังใจให้กันพี่น้องเอ้ยเนาะ ชาวไฮ่ชาวนาเฮา มีอยู่ประมาณนี้แหละ ดำไปแล้วเห็นข้าวงามก็ดีมุกดีใจคือว่าแหละเนาะ ถ้าไปเห็นข้าวสภาพข้าวหญ้านาหว่านคือนาแม่น้องเตอร์นี่ก็ โอ้ บ่ไหวแล้วเฮ้ย แต่เห็นตัวมันงามก็ดีใจ แต่เห็นตัวงามตัวบ่แหละเนาะ แต่ถ้าเบิ่งหมากผลมันจักสิได้ส่ำใด ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันอีก พี่น้องเอ้ย นาลาวก็โลมๆ รถไถลุงจ่อยมาจับตัวนี้คือสิไคแน่ดอก มันสิบ่หนักส่ำรถไถเฮาปานใด แต่ว่ารถไถอยู่นำเฮือนเฮาผัดหนักเด้พี่น้องเอ้ย มันเป็นรถไถอันเก่าแต่กี้พู้นเนาะ รถไถแต่โดนเด้ อันนี้รถไถออกใหม่ออกหยังนะ มันสิเบาแน่ มันสิบ่คือรถไถที่เฮานำเฮือนเฮาปานใด ไปซะ เดี๋ยวจักหน่อยไปดำนาเนาะ ตอนนี้กะหลกกล้าถ้า ลาวคาด กำลังสิซ่อมคันไฮ่คันนา รอลาวคาดก่อน ไปดำ พาพี่พาน้องมาดำไฮ่ดำนาอีกคือเก่า มื้อนี้ก็ได้ มืดฝนมาอีกแล้ว จะว่าฝนสิตกดินจักเนาะ พอดีเย็นจ่อยคือเมื่อวานนี่แหละ หลกกล้าได้หน่อยนึง ไปดำบัดนี้พี่น้องเอ้ย ป้าเพิ่นก็ลงมาเลย โอ้ เป่งน้ำออกเลย สบายดี อิหยัง หลกกล้าบ่ หลกกล้ากะหลกจ้ะ บ่พอเด้ บ่มีกล้าเนาะ จักสิได้ส่ำใดได้ ลำจ้ะ ใช้หมอนั่นหมออ้ายบ่ลงมาบ่มื้อนี้
ลงมาจ้ะมื้อนี้
ลาวไถแต่บ่ให้ลาวไถบ่
ให้มันไถเลย ขาดยากเลย
มันอยากขาดได้ เข้าไปทางในพุ้นคืออยากขาด
ขาดลม ขาดยากเลย ขนาดทรายให้มันไถอยู่
โลมหั้นแหละ แต่นี่ก็ดกกะเพียงหัวเข่านี่ น้ำหยังเฮ้ย น้ำยาดีบ่นี่
น้ำดินด่างมันโค้งนั่นเลย
ได้น้ำเป๊ปซี่บ่ดำๆนี่ ดีเจ็บแอว น้ำดีเจ็บแอว ว่าเป็นตาอยากกินอยู่ดอก กับดีเจ็บแอว น้ำหากไม้หักตอก โอ้ย พึ่งยาพึ่งหากไม้อยู่
ดีบ่ดีแล้ว คืนนี้บ่ได้แกงข้าวหน่อไม้
<laughs> เจ็บแฮงติ
แกงข้าวหน่อไม้ฮะ
ว่าแต่สิเมือแกงหน่อไม้เนาะ บัดขึ้นไปแล้วเมื่อยแฮง เจ็บแอวแฮง โลดบ่ได้แกงซะ ว่าแต่ยาดีติ ว่าแต่หากไม้ดีบ่ ที่ว่าสิไปหาหน่อไม้มาแกงอยู่
เป็นที่ผู้ตาได้ดีเลยนะ กล้าเฮาเนี่ย นะ อันดับเบิดมันมีกะ ฮากมูลเท่ากับปั้นนี่
ฮากหลายใช่บ่ <laughs> ให้เราดำพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิลกกล้าซั่น กล้าบ่มี นั่นก็ดำอีกไฮ่ นั่นก็กล้าก็คือสิเบิด แล้วก็มาลกนี่ ให้ทางลุงเพิ่นกับพ่อเตอกับหลานเพิ่นไปดำ หมออ้ายบ่ลงมาซ้ำ เอาเมื่อยเลย เฮ็ดซ้ำนั่นได้เราก็ได้เล็กน้อย เอาซ้ำได้ โลมซ้ำเนาะ ตากล้าเพิ่นก็โลมโลม ได้เพียงหัวเข่านี่ ก็เว้าอยู่ มันลกเข้ามาข้างในพี่บัดหยาบเด้ คืออย่าขาด มึงแน่ตากล้ากะ ก็สิเป็นตายว่านั่นแน่
ตากล้ากะเพียงหัวเข่าพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็น
จัดว่าติ
ของหมู่คือบ่ได้แบบสิ
ของหมู่วะ กะเบิดหั่นแหละ ของเฮามีแต่แบบซั่นแหละ เอาลกกล้าอีกก่อนซั่นพี่น้องเอ้ย ตะกี้ว่าสิไปดำ ป้านะว่าบ่มีกล้าก็เลยสิลกกล้า หว่านไวบ่
บ่ บ่ไวแล้ว
ย่านว่า
นานลง
ย่านว่าเฮาหว่านไวหว่านหยัง คำว่าหว่านไวมันอยากก็นั่นแหละ
เป็นน้ำหน้าเนาะ
ลมลมหนักแน่ ย่างลงกะ เพราะว่าบ่ได้นั่งนะบัดนี้ อันลุงเราบอกว่าเป็นน้ำ มันสิเกี่ยวกับเป็นน้ำหยังว่าพื้นมันลม
ว่าได้มื้อหนึ่งได้แต่นี่ว่านขนาดไว้ 2 ตอน 2-3 ชั่วโมงนี่ก็ไปตู้ยังจมอยู่กะ
ซั่นแนวสิดอก มันจังได้กล้าปลูกจังซี่ ป้าไว้จนกล้วยเอาคือขนนกนี่เป็นหยัง ลมซ้ำเนาะ หั่น เริ่มแดดได้บัดนี้พี่น้อง แต่ว่าสิแดดอีกจัก สิตกช่วงบ่ายจักเนาะ
เอาปุ๋ยมาใส่
ปุ๋ยหยัง
ว่าตะกี้มันจะขาด
งามอยู่เนาะ กล้าเขาเจ้าเนาะ บ่ได้แนวเอาไว้แนวมันนี่เด้อ บ่ได้ดำซ้ำปีนี้ ที่ว่าบอกให้แม่น้องเชอเพิ่นไปไถนั่นดำเขาเจ้าแน่ว่ะ ว่าเขาสิเมือ เขาสิไปเชปูนแน่เพิ่น แล้วแด้ซะว่ะ ไปมื้อนี้จัง เออ แม่นั่นเพิ่นว่าอยากมา มาไผสิเอาหลาน เอามือให้แม่ตู้เอาเพิ่นน่ะ ว้าย
ไปมา
สนางเพิ่นแล้ว
โอ้ย มาเถอะ บอกว่าเอาอีจุกมันรอดไป
มา เอาไปไผสิเอาหลานฉันให้แม่ตู้เอาได้เพิ่นน่ะ โอ้ย เอาหันกะได้แซวอยู่บ่ะ
เอามันรอดก่อน เอาจุกรอดก่อนไป
ย่าดอกบ่ะ ข่อยไปช่วยเราก่อน มื้อนี้อะ มื้อนี้มาไปส่งไอ้ต้ามาช่วย เดี๋ยวสิลงไปหาลูกหาบ่ะ หญ้าก็หลายหลาย หาเก็บหอยให้แล้ว เพราะว่ามันบางเนี่ย บ่ได้เก็บ บ่ได้อันออกเบิดดอกค่ะ มันเผื่อมันลงมาแต่นาหมู่กะไคแน่ มันบ่กัดปานใด
บ่ได้บางๆ ไปนำบ่
ไอ้ดอเด้ ดำใส่อันลงไปแช่มื้อนั้นจน
ตักเฉยบ่ของมึง
ฮะ
ตักต่อเฉยติ
มันจักสิว่า เห็นบ่ป้าเราเอาลงติ๊กต็อกนะ
เห็นแล้ว
ไปเบิ่งแน่ หมดเลย คือบ่ได้ลำไปแล้ว แบบนี้ได้ไปแล้วเติบอยู่
กินเถอะ บ่ได้ติคือมึง
อันน่ะ หอยเชอรี่มีบ่นางอยู่บ้าน หลายหลายค่ะ บ่ได้บอกว่าทำไปเก็บ
มาเปบ่
มากิน อยากถึงตำกิน พี่น้องคนว่าอยู่ฝั่งไทยขายแล้ว ทำบัดมันบ่ได้เอาไปขายแล้ว
งามอยู่เนาะของมึงเนาะ
งามอยู่ บ้านน่ะที่
ที่บ่ ที่บ่
เอ้า มันหลายบ่ บ้านหลาย
สอบหนึ่ง
สอบหนึ่งวะ มันกะจักอยู่ว่ามันหลาย หากว่านหาเบิดนั่นนะ
เยอะกว่าทีดิ
จักอยู่ว่าทีหากว่าน ไปแส่เข้าเลย สอบหนึ่งวะ ให้หน่อยนึง
ห่างได้ ข้าวแล้วน่าอยู่ได้อยู่
จะขาดเนาะ จะขาดหัวโกนยังไม่ทราบกันนะ
เจ้านี่อยากขาดว่า
พ่อดอก พ่ออยู่
เป็นน้ำมันดินเนี่ยเนาะ
พอมาสาเตียงก็ลกปวดปวดไป
พอแล้วดิ
มาเตะหัวมาได้จักเออ
คือนี่น้ำหัว คือนี่น้ำหัว
สมชื่อได้เนาะ ชื่อกล้าวะ เก่งกล้าเบิดหั่นแหละ เชะ มาผู้ใดมายืนคอยอยู่ข้างหน้า
น้ำประดับหน้าน้ำเป็นไงแล้วก็ นี่ที่ลูก ข้าวในน่ะบวมไว้ขโมยเขาบอกเลย อันแกงไง
แข็งอยู่ แข็งมาคัด ดินนะ
บวมนะ อยู่ที่นั่นแหละ ลม
ก้าวก้าวขาด ขาดสิบ่พอหน้า
จะได้ก็เริ่มมาย่านเดียว แต่เบิ่งว่ามันขาดนะเบิ่งแน่ว่ะ บวบลวกไปเลย แล้วเอาไปให้มันใช้แบบ อยู่จากข้างในอะ
รวบรวบจะมาขาดเนี่ย
ทำขาดแล้ว ใช่ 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 เอา ยาวอยู่
มันสูงอะ เสาพันสูง แม่นเสาแนวเตี้ย ใส่นางงามทั้งล่มหมดละ
เพิ่นยืนกันลุกลงสิบ่ได้วะ ลุกลงลุกลงเพียงกลางคาบัด
จะหน่อยดินทรายสิจูบดินอันนี้สิจูบคนนี่ล่มตรงนี้เพิ่นแห้งเนาะ
หัวไทยลงหมด
แต่เหิงยังบ่ได้เฮากะที่มัดเลย ได้บ่สองสี่ห้ามัดหกมัดนี่ โอ้ย หวานเนาะ จมเพียงแอวอะตะกร้า เคยมีบ่
เจ้าอันนั้นติ
เจ้าว่าใช้เหยียบจนพละ
ลาดมือล่มบ่แล้วตะกะ
มาหมู่ นี่ซะ เพียงจ้ะโอ้ ขาดว่าบ่ คือหมู่เนาะ ปัจจุบันมาจะซื้อสบาย
ปวด
ใช่ซื้อสบาย
ใช่
ซื้อก็ ซื้อสบายให้แม่ เอาขึ้นมาเอามาตู้
เอิ้นไปตู้
หัวชิ้นเลย แต่เพื่อนตู้
เอิ้นไปตู้ได้แต่ไผก็เอิ้นไปตู้
ตู้เฮ็ดได้ใส่กับแม่ก็มันนั่น ทำตู้ เออ
เอ้ย จักป้าจักไปตู้เว้าไปเลย อากาศลมอากาศลมพี่น้องเอ้ย
โดนแบบเพียงแอวเลย
สิได้จักมัดได้นี่ ลำสามคนนกสองคน
เพียง
หลานชายบ่ลงมาซ้ำมื้อนี้บ่ได้ลงมาไถนาให้เบิ่งเนี่ยฮะ
ยืนแห้งลุบลงลุบลง
เออ ก็บ่ได้นั่นปานใดบัดยืนรถ ลุบลงลุบลง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งดินจูบคนลงเด้อ สิล่มแล้วนี่
โอ้ยดินสิจุบเลย
มาดินละ ดินดาบดินเหนียว อันหนึ่งอันหนึ่งนี่
ตุ้ยไปนอกบ่มัน
จ้าเห็นเพิ่นตื่นอยู่น่ะอันไปดำหน้าทำป้าอีกก็เด้อว่ะ ไอ้เตอว่าคือไอ้รัดเอิ้นแม่เพิ่นน่ะ เอิ้นหยังวะ แม่เพิ่นเลย แค่บ่ได้ออกไปแล้วพอเราสิไปเหนือเด้ เมื่อส่งน้องช้อนพี่น้องเอ้ยเราจากเมื่อเลยเราเมื่อยเลย
เมื่อยลำนะ
เราเมื่อยดำหน้าเลย เราเมื่อยดำหน้าแล้วเห็นว่าจะลงคลิปกะว่ากินข้าวกินน้ำว่าเราจากเมื่อย
แล้วไปกินข้าวกินน้ำ
เดี๋ยวเราสิฮอดบ้านนะวะ
เมือมื้อนี้แหละ เมื่อกี้ว่าสิเมือมื้ออื่น มื้อฮือบอกแม่ตุ้ยว่าอยากไปเยี่ยมพ่อแขกก่อน พาให้ว่าจันพาไปเยี่ยมพ่อแขกก่อนโลด เราก็อยากเมือบัด ส่งเราแล้วเนาะ เห็นพาเรามาแล้ววะ หลายมื้อเลย หัวตี้ไผแล้วเนาะ ฮอดบ้านฮอดเมืองแล้ว ฮอดพ่อฮอดแม่เลย บ่ หน้าบ้านเราเฮ็ดข้าวไฮ่
พ่อเราอยู่สวนเลย
ถ้าบ่ได้เฮ็ดนา ได้เฮ็ดข้าวไฮ่นะ
หลายคนเนาะนา
เอาเขาป้าเพิ่นแล้วไปซอยว่านนี่ ก็เขาเอื้อนางก็ไป เขาแม่โมดินนี่แหละ ซอยคุณ แต่ว่าเพิ่นอยากมาให้แม่ตู้เอา บ้านนี่ให้แม่ตุ้ยเอา เออ คำได้เอาก็ได้ ก็แม่ตุ้ย แม่ตุ้ยเอาหลานก็ได้ พี่น้องเอ้ย ให้เอาน้องจุกเพิ่นดูว่านี่ เพิ่นอยากมาพี้โดยบ่ให้เพิ่นมานำ เพราะว่ามื้อเช้านี่ฝนอยากตกแน่นะ ก็เลยบ่ให้เพิ่นมา
มาบ่มีก็แชทมาหยังเหรอ
เออ บ่าวอยู่ว่า เอ้ย บ่ได้ไปนะฮัมว่ะ เขียนบอกเพิ่นอามีว่ะ ที่ว่าสิบ่ได้มา ว่าสิลงไปลกหญ้าก่อน แต่ว่าเดี๋ยวมื้ออื่นก่อนซั่นว่ะ ไปช่วยได้อีกก่อนมื้อหนึ่งว่ะ ว่าสิลงไปลกหญ้าเนี่ย พอดีพุ่นแหละ มื้ออื่นมาแต่ส่งนกน้อยเล็กน้อยไปโรงเรียนพุ่นแหละ
มาฮอดนี่แหละครับ
ถอนหญ้าถอนตองแล้ว เก็บของซีรีส์
หลายเลยหญ้ากะ มันเข้าบ้านหั่นแหละ ของพ่ออีวอนฉีดคือว่าหญ้าตายเดืองซื่ออยู่
ข้างหน้าแล้ว
ฉีดข้างหน้าแหละ ฉีดบ่ได้เดืองซื่ออยู่เดียวไปนะ
อั
นตรายนะ ยาฆ่าหญ้านี่ก็ได้
คุ้มหญ้านะโอ้ย
เออ ย่านมันคุ้มหญ้าคุ้มหยังหั้นแหละ หยังก็มีเบิดเนาะ หยังก็เฮ็ดใส่คน แต่ว่ามันอันนั้น
หัวมาแดงที่เขาบอก
มันเข้าตายได้ มันแห้งค่ะบ่อน
เออ หัวมาแดงนั่น
อันนั้นจะว่าน่ะ
ตายแห้งกันแล้ว
ว่าแห้งเหรอ
ฉีดข้าวเดียว คือฉีดมื้อเช้านี่ มื้อแลงก็มิดจีรีแล้ว
ย่านเข้าเฮาตาย
อันนั้นแล้ว
อันนั้นจะว่ามันแห้งโพด เข้าเฮาตาย เห็นบ่ อันในป้านั่นเราบอกว่า ปีนี้ฉีดหญ้าตายเหรอ ปีหน้าคนตายว่ะ โอ้ ฉีดไปก็เป็นตุ่มไปนำว่ะ เดี๋ยวเนาะ มันแห้งเนาะ ยาฆ่าหญ้าฆ่ายุพี่น้องเอ้ย ว่าแต่อยากฆ่าหญ้า สิฆ่าตัวเองตายเท่านั้นแหละ ใช่ อีฆ่าหญ้าฆ่าหยังว่าสบายเด้อ
เดียวนี่เว้ย มิดจีดีเลย
จีดี ข้าวก็มิดจีดีติ หญ้าก็มิดจีดี ข้าวก็มิดจีดี ก็บ่เอาแล้วเฮ้ยเนาะ
มิดเบิดเลย สมอยเลยติ
สมอยเบิดอันเลย เอ้ย อ่ะ
กล้าก็ให้กว่า
เอิ้น
น้องพือ
หญ้าเนาะ
คือบู ลงทะเลแม่นเปียกแล้วนะ
เย้ย บ่เปียกบ่ได้แล้ว ดอกกล้าดำนานี่ต้องเปียกแล้ว
เพียงหัวเข่าเด้
โอ้ อากาศแล้วรวมๆ พี่น้องเอ้ย จนเพียงหัวเข่า ไปซั่น ยามแม่น้องเตอร์ก็พากันดกกล้าก่อนเนาะ จบคลิปไว้ก่อน ทางลุงเพิ่นกับพ่อไอเตอร์กับหลานเพิ่นผู้นึงพากันดำ กล้าบ่มี จักสิได้จักไฮ่แล้วมื้อนี้เนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันคือเก่า ที่สำคัญก็เบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ดกกล้าก่อน สบายดีกันเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ โดย ไคดอกมันบดแน่ บรรยากาศก็ครึ้มๆ อยู่มื้อนี้ก็